สวัสดีครับนะครับแฟนบอลฉลามชลทุกท่านนะครับ ChonburiFC นะครับผมโค้ชโจนะครับ Teerasak Po-on นะครับวันนี้นะครับก็ที่ผมนั่งอยู่นี่ผมก็นั่งอยู่ที่ชลบุรีสเตเดียมแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับขนาดยังไม่มีแฟนคลับนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่ามีความสุขมากนะครับแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างนี้ที่ผมจะต้องใช้คำว่าได้กลับบ้านแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นความฝันของผมนะครับตั้งแต่ผมเริ่มงานโค้ชนะครับไม่คิดว่าวันนี้มันจะมาถึงนะครับวันนี้สนามชลบุรีที่ยังไม่มีแฟนบอลผมยังรู้สึกตื่นเต้นมากมายขนาดนี้นะครับแต่ว่าในวันแข่งจริงนะครับถ้ามีแฟนบอลเข้ามาเต็มสนามผมยังนึกภาพไม่ออกนะครับว่า passion ความหลงใหลอารมณ์ที่ผมเคยมีในทุกทีมที่ผมไปมันจะมากมายขนาดไหนนะครับเพราะนี่คือบ้านของผมนะครับชลบุรีนะครับชาวชลบุรีคือพี่น้องของผมนะครับผมตื่นเต้นนะครับแล้วผมเฝ้ารอวันนั้นจะไม่ไหวแล้วนะครับผมอยากให้เกมการแข่งขันมันเริ่มพรุ่งนี้เลยนะครับก็นะครับผมโอเคละนะครับที่ผ่านมานะครับผมเจอชลบุรีในฐานะโค้ชทีมอื่นนะครับวันนี้ผมมาเป็น โค้ช ChonburiFC มันมีความรู้สึกที่มันตื้นตันใจนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าฤดูกาลที่จะมาถึงจะเป็นฤดูกาลที่น่าตื่นเต้นนะครับสำหรับ ชาว ChonburiFC ทุกคนนะครับผมเฝ้ารอที่จะถึงวันนั้นแล้วก็อยากเชิญชวนให้แฟนบอลทุกคนนะครับเข้ามาช่วยเชียร์นะครับแล้วก็มาเติมเต็มนะครับมาเขาเรียกว่าแบ่งปันความหลงใหล passion นั้นด้วยกันนะครับผมเชื่อว่าใน เกือบ 20 ปีที่ผมไม่ได้มาอยู่บ้านเลยนะครับผมมาอยู่ครั้งสุดท้ายปี 2007 ในฐานะนักฟุตบอลนะครับปีนั้นชลบุรีเป็นแชมป์นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ เขาเรียกว่าพเนจรไปเรื่อยในฐานะนักเตะแล้วก็ในฐานะโค้ช11 ปีแล้วนะวันนี้ได้กลับมาบ้านก็ รู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกดีใจนะครับสัมภาษณ์ไปด้วยตอนนี้ตื่นเต้นมากนะครับตื่นเต้นมากแล้วก็อยากขอกำลังใจแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับผมเชื่อว่านะครับเราจะมีฤดูกาลหน้าที่ดีที่น่าตื่นเต้นนะครับร่วมกันแน่นอนนะครับ